ครับกับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนหัวหมอมาแล้วนะครับวันนี้จะพาไปดูวิธีการแจ้งความทางออนไลน์นะครับการแจ้งความทางออนไลน์ก็ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบางหน่วยงานหรือว่าบางเขตบางที่นะครับได้บริการแจ้งความทางออนไลน์แต่ว่าเป็นในลักษณะการแจ้งความเกี่ยวกับเอกสารหายแจ้งไว้เป็นหลักฐานนะครับวันนี้เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจนะครับและมีวิธีการอย่างไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายไปพร้อมๆกันเลยครับไปดูกันเลยครับขั้นแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ เรียกว่าแจ้งความออนไลน์นะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับก็จะปรากฏหน้าเว็บนะครับหน้าเว็บขึ้นมาว่า www.แจ้งความออนไลน์.com อันนี้เป็นของสำนักงานตำรวจนะครับเราคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาก็จะเจอหน้าเว็บนะครับระบบแจ้งเอกสารหายออนไลน์ตรงนี้รับเฉพาะในส่วนแจ้งเอกสารหายนะครับแต่ว่าต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้แจ้งว่าจะสามารถแจ้งเกี่ยวกับลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและอาจจะพัฒนาขึ้นไปถึงขั้นแจ้งความร้องทุกข์ทางออนไลน์ทางไลน์นะครับพอเราคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับเรามี2ช่องทางนะครับ1สีเขียวเริ่มใช้งานนะครับหรือ add ไลน์นะครับ add ไลน์เจ้าหน้าที่แต่ว่าจะต้องมีการนะครับให้ยืนยันตัวบุคคลก่อนเข้าใช้งานด้วยนะครับเพราะว่าป้องกันการแจ้งความที่อันไม่พึงประสงค์อย่างเช่นแกล้งกันนะครับฉะนั้นเนี่ยผู้แจ้งนะครับจะต้องรับผิดชอบในข้อความที่ตนเองพิมพ์ลงไปหรือแจ้งลงไปในระบบด้วยเช่นกันก็เหมือนกับที่เราไปแจ้งความต่อสถานีตำรวจนั่นเองเราจะต้องเอาความจริงไปแจ้งนะครับถ้าหากไม่เป็นความจริงอาจจะเป็นความผิดฐานแจ้งความเท็จได้นะครับเดี๋ยวคลิกเข้าไปเลยนะครับเริ่มต้นใช้งานอันนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สำหรับระบบนี้นะครับจะให้เลือกสถานีตำรวจก่อนนะครับขั้นแรก ส่วนต่อมาก็ข้อมูลผู้แจ้งนะครับแล้วก็ข้อมูลคดีส่วนที่4ตรวจสอบนะครับซึ่งจะมี4ขั้นตอนหลักๆนะครับในส่วนของสถานีตำรวจนะครับจะต้องเลือกก่อนว่าอยู่ในจังหวัดอะไรนะครับพอคลิกเข้าไปนะครับก็มีหลายๆจังหวัดที่ให้บริการอย่างเช่นกาญจนบุรีชัยภูมินครราชสีมานะครับพะเยาอีกหลายๆแต่ ไม่มีบางจังหวัดนะครับก็มีประมาณสัก 15-20 นะครับ อย่างเช่นเราลองเลือกกาญจนบุรีนะครับก็เลือกอำเภอว่าเราอยู่อำเภออะไรนะครับ
ฝากกระหน่ำไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
แต่บางอำเภอก็ยังไม่มีบริการนะครับสมมุติว่าเลือกอำเภอไซโยกเนาะพอคลิกเข้าไปก็จะมีตำบลนะครับ ตำบลไซโยก ก็คลิกเข้าไปที่สถานีตำรวจมันจะขึ้นอัตโนมัติว่าสถานีตำรวจภูธรไซโยกเราคลิกเข้าไปนะครับอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วก็ ดำเนินการขั้นต่อไปนะครับ ในส่วนของการดำเนินการขั้นต่อไปนะครับ ก็จะติ๊กถูกแต่ว่าจะมีการให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เห็นไหมครับ ช่องนี้นะครับ ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน อันนี้ต้องกรอกตามความเป็นจริง จะทำแทนกันไม่ได้นะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ พอกรอกเข้าไปทุกอย่างแล้วนะครับ จะเข้าสู่ขั้นตอน ข้ออันที่3นะครับ ข้อมูลคดี ส่วนของข้อมูลคดีก็เป็นในลักษณะที่ว่านะครับ สิ่งที่เราจะแจ้งเอกสารหายนะครับ เอกสารอะไรนะครับ บัตรประชาชนสำเนานี่นั่น หรือเอกสารโฉนดที่ดินนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องนะครับ ระบบก็จะส่งมาใน LINE หรือว่าอีเมลให้นะครับ เราก็สามารถที่จะ นำเอกสารที่แจ้งผ่านออนไลน์นี้นะครับ ไปใช้อ้างอิงต่อธนาคารหรือว่าหน่วยงานที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารหาย หรือกรณีที่เขาเรียกร้องว่าต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอกสารหายมาก่อนนะครับ ในส่วนนี้นอกจากจะรับทางออนไลน์แล้วยังสามารถ walk in เดินเข้าไปรับที่สถานีตำรวจได้ด้วย โดยประสานงานไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบแจ้งเอกสารหายทางออนไลน์นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ และในช่วงสภาวะโควิดแบบนี้นะครับ การเดินทางออกไปข้างนอกก็มีความเสี่ยง อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอีกอันนึงที่ให้บริการเกี่ยวกับแจ้งเอกสารหายทางออนไลน์นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.